สวัสดีครับ ยังอยู่กับช่อง เอส เค สอนการเช่นเคยครับผม มาตามต่อครับผมได้ทอยดินครับผมหกล้อวิ่งไม่ได้ครับ มาชมกันว่า KUBOTA U ห้า คันนี้จะใส่กี่ตักครับผม ขยายบุ้งกีมาใหม่ครับคันนี้ วิ่งคันเดียวครับ อ่าทอยครับผม เสียตูดทุกคันครับ เสียตูดทุกรอบครับ วิ่งคันเดียวครับผม งานประมาณสี่สิบเที่ยวครับ ให้มาตักแทนครับผม แหมสู้ดีครับผมทีมงานนี้ อ่ามันยมกันนะผมว่าเจ้า KUBOTA U ห้า คันนี้ จะใส่กี่ตักครับผม ขายบุ้งกีมาครับผม แม่หม้อใหญ่ครับคันนี้ ทอยมาไว้ครับผม ใส่ไปแล้วครับหนึ่งตัก สองตักครับผม ตักที่สามครับ ปุ้งกีใหญ่ครับคันนี้ ขยายมาใหม่ครับ ตักที่สี่ครับผม ตักที่ห้าครับ รถเล็กได้งานเหมือนกันครับผม อย่าดูถูกครับผมเล็กแต่ตัวครับ ตักที่หกครับ ตักที่เจ็ดครับผมแม่เห็นดินแล้วครับแป๊บเดียว เจ็ดตักครับ มาวิ่งงานบ้านผมครับผมให้มาตักแทนเจ้ากล้วยหอมครับ ตักที่แปดครับ หกล้อวิ่งคันเดียวครับผมฟานได้ทอยดินครับผม เสียใหญ่แกไม่เอาเยอะครับผม อ่าตักที่เก้าครับผม อ่าใส่เยอะเหมือนกันครับผม ตักที่สิบครับผม แหม่ยังไม่พอครับผม อ่าจิ๋วแต่แจ๋วครับผม ตักที่สิบเอ็ดครับผม อ่า มาดูนะผมว่าจะใส่กี่ตักครับผมสิบเอ็ดตักแล้วตอนนี้ สิบสองตักครับผม อ่ายังไม่พอครับผม อ่าสิบสามตักแล้วครับผม อ่ามาดูว่าผมเสียตัวหรือเปล่า อ่ายังไม่พอครับผม อ่า ตักที่สิบสี่ครับผมหรือว่าจะใส่สิบห้าตักครับผม ไม่ใส่เยอะเหมือนกันนะผม อ่า อ่าตักที่สิบห้าครับผม สงสัยใส่สิบห้าตักครับผม อ่า สิบห้าตักครับผม มาดูนะผม อ่าโอ้ แรงครับ ว่ามันเห็นกล่องมันคือแห้งเถอะวะ
ว่ากันเองแห้งมันไปอยู่เลย
เออ
ไม่กล้าอย่าแห้งอะไรอย่างเด็ด
มันเน่งแห้งมันคือไปมันคือไปแล้วเห็นกล่องวะ <laughs> บัดไม่เห็นกล่องคือพ่องงอยๆนี่ <laughs> เห็นกล่องคือใส่แห้งเด้อ เออ บัดเห็นกล่องคือแห้งเถอะวะ <laughs> พวกไทยรู้ตัวแต่มันยังสิบ่ติดเนาะ <laughs> ถอยดินต่อครับผม วิ่งไม่ไกลครับผมไปกับประมาณสองโลครับผม ถอยดินต่อครับ พวกเบิ้งมันไปเดี๋ยวได้ยินแต่เสียง เออ สิเบิร์ดหมุนพันสองแล้วครับเนี่ยนี่ <laughs> ทอยดินไว้รอหกล้อครับผม เพราะว่าเข้าไปเอาไม่ได้ครับ
เอาพุทธานะพุทธาหลวงเลย
<laughs>
พ่อก็ดีอยู่
เสียงเครื่องนิ่มมากครับผมแทบจะไม่ได้ยินเลยครับผม ไม่ได้เร่งแรงครับ การทำงานพอใช้ได้ครับ ไม่ถือว่าช้าครับผม เจอของแข็งนะครับผม เจอแม่ลังนะครับ ขุดคลองไส้ไก่ครับผม เอาดินไปถมในบ้านครับ ประมาณสี่สิบรถครับผม สำหรับคนที่ต้นทุนน้อยครับผม อยากมีแมคโครครับผม ขนาดนี้พอดีครับ คันนี้ใส่หกล้อ ขนไปเลยครับผม ไม่ได้ซื้อแทนเลอร์ครับ แม่น้ำแตกครับผม น้ำออกดีมากครับ
มันก็ยังว่ายับลงไปอีกก็ได้
เออ แต่ว่าหันเพิ่นมันขุดจ่อมาทางนี้ละติ เออยับไปอีกจักหน่อย เมื่อเช้าไปเอาตรงโน้นนะผม ออกไม่ได้ครับผม ได้มาเอาตรงนี้ครับผม ถอยไว้ครับผม
มันจะกินไปอีกเรื่องหนึ่งว่าว่ามันกินไปอีกอยู่น้อยหนึ่งนี่กี้หนึ่งกี้หนึ่งมาเลย
น้ำออกดีครับผม ชมตรงนี้ครับผม นี่ขนาดพอดีครับผม ก็ให้มาตักแทนเจ้ากล้วยหอมครับผม ผมส่วนผมไปดันดินครับผม กินในหน้ากับ รถไถครับ สบายสบายครับผม การทำงานใช้ได้ครับ สิบห้าตักรู้เรื่องครับผม คันนี้ คันที่ผมเคยรีวิวไปแล้วประมาณยี่สิบสองตักครับผม คัน คันนั้นจะเป็นตักเดิมๆโรงงานนะผม คันนี้ขยายบุ้งกีมาใหม่ครับ ทอยรอหกล้อครับผม ไม่ทอยออกบ่อไม่ได้ครับผม หน้าฝนต้องทำใจครับ วิ่งคันเดียวครับผมสองคันนี่ น่าจะได้จอดรอผม อ่าหกล้อมาแล้วผม ดีครับผมที่ไม่ค่อยได้เดินไกลครับผม แต่ว่าทีมงานนี้สู้มากครับ มาแล้วครับหกล้อ ได้ฮะตะหย่องอย่าติดนะเว้ย <laughs> หม้อเตี๋ยวใหญ่ครับผมคันนี้เสียยูขับครับ สิบห้าตักรู้เรื่องครับ ก็ถือว่าไม่ช้าครับผม ตักตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้ได้ประมาณสิบห้าเที่ยวครับผม ตอนนี้เวลาสิบโมงกว่าครับผม สองชั่วโมงครับ อ่าก็พอใช้ได้ครับผมเพราะมันได้ทอยดินครับผม งานหน้าฝนครับถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ทำไม่ได้ครับผม สู้ไปครับทีมงาน ชมกันยาวๆเลยครับผมกับเจ้า KUBOTA U ห้าห้า ครับ รุ่นนี้ห้าตันครับผม เดิมๆครับเพิ่มเติมคือขยายบุ้งกี แดดออกละแดดออกละ มาดูนะผมว่าเจ้า อีซูร้อยสามห้าเทอร์โบคันนี้จะติดหรือเปล่าครับ ร้อยสามหายเนาะหรือร้อยห้าสิบ
ไปไปไปสามสิบ
พอ ร้อยสามสิบเทอร์โบครับผม หม้อเตี๋ยวใหญ่ครับคันนี้ แหม งานเดินเหมือนกันครับผม เล็กแต่ตัวครับผม ปุ้งกีใหญ่ครับ อ่าลืมน้ำตักครับผมเที่ยวนี้ ได้งานเร็วเหมือนกันครับผม สำหรับเจ้าคันนี้ครับผม ตักเสร็จก็มาทอยต่อครับผม รถหกล้อมาก็ไปตักดินต่อครับผม อ่าตักสุดท้ายหรือเปล่าครับ อ่ามาชมการออกตัวครับผม เรียบร้อยหรือเปล่าครับ แน่ เรียบร้อยครับผม เสียตูดครับเที่ยวนี้ อ่า ฝากกดไลค์กดติดตามนะผมเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอจบไปกับเจ้า KUBOTA U ห้าห้า ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ